ยากำจัดปลวกนะ ขวดนี้ก็เก่งลูกค้า แซฟรีนิลนะ เป็นตัวที่ตรงจุดเรื่องปลวกนะ ขวดนี้เลยค่ะ ชื่อสารสามัญว่าฟิโพรนิลนะลูกค้า คือยากลุ่ม 2B ค่ะ ตัวสารนะ สามารถที่จะดูดซึมผ่านท่อน้ำลูกค้า จะทั้งป้องกันและกำจัดนะ ถ้าใช้ฉีดพ่นพวกเรื่องหนอนกอ เพลี้ยไฟนะ ขวดนี้เก่งเหมือนกันค่ะลูกค้า พวกเรื่องหนอนเพลี้ยนะ ควบคุมดีเหมือนกันค่ะ ลูกค้าในใช้ในการราดลงดินราดโคนนะ พวกมด ปลวก ด้วงนะ เก่งเหมือนกันค่ะขวดนี้ค่ะ เช่นถ้าใครนะ เจอพวกรังปลวกรังมดลูกค้าใช้ได้เลยค่ะ ตราใช้นะประมาณ 50 ซีซีนะ ต่อน้ำ 10 ลิตรลูกค้า แล้วก็ราดโคนนะ ตายแบบว่ายกรัง ขวดนี้เก่งเหมือนกันนะ เรื่องปลวกเนี่ย ตรงจุดเลยค่ะ ได้หมดนะลูกค้า ทุกพืช ทุกช่วง แล้วก็สามารถที่จะฉีดผ่าดอกได้นะคะ โอเคเนาะ ฉีดพ่นได้ราดได้ หรือว่าขวดนี้เนี่ยลูกค้าสามารถใช้แช่ท่อนพันธุ์ก่อนปลูกได้เหมือนกันนะ ปรับให้นะ กดมาได้เลยค่ะ